สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ
โอเค
วันนี้มาเป็นเทปพิเศษแล้วเพราะว่าวันนี้เรามาเล่นเกมแบบสดๆกันกับเกมที่มีชื่อว่า
เฮ้ Super Mario Run ครับโอ้ตอนนี้มันเป็นกระแสมากเลยอ่ะฮะ
เย้เราจะไม่ให้
เพราะว่าไม่ มันไม่เป็นกระแสไม่ได้ฮะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นสายเกมคอนโซล แล้วก็เป็นแฟน fanboy Nintendo นะครับ ก็จะรู้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์นะฮะของ
อืม
Nintendo ไปเลยนะครับ หลายคนเข้าใจว่า
ใช่
Nintendo เคยประกาศเอาไว้บอกว่าจะไม่ทำเกมลงมือถือนะครับ แต่สุดท้ายนะฮะจะจะจะด้วยเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็ลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
นี่อยู่ในมือแบบนี้เลยนะคะ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
ก็คือ Super Mario Run จริงๆเกมเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นฟรี
ค่ะ
แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยครับมันเป็นแค่ฟรีตรง
มีอยู่สามด่าน
ฟรีฟรีเหมือนฟรี tutorial
อ่ะ
คือฟรีให้ลองเล่นก่อน สาม ด่านนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องจ่ายเต็มนะครับ
<laughs> ค่ะ
ด้วยราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับตัวเกมหลักๆแล้วจริงๆเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะเหมือนกับอ่าปล่อยให้มาริโอวิ่งไปเอง
ใช่แล้ว ค่ะ
แล้วเราเนี่ยเป็นคนกระโดดนะครับ แต่แต่อย่าไปนึกถึง Cookie Run นะครับ Cookie Run จะมี step แค่วิ่งตรงไปเรื่อยๆ
อ่ะโดดสองชั้นอะไรอย่างนี้
แต่ตัวมาริโอเนี่ยมันจะกระโดดเออเนื้อมากมายเลยฮะ เดี๋ยวเอาเราตัดเข้าเกมเลยดีกว่านะครับ
เย้ เดี๋ยวไปดูภาพในเกมกันดีกว่าเนาะ
ทาดา
ตาดา
เรียบร้อยนะโอ้เราทำหน้าไอ้นี่ไว้ให้แล้วหน้าเพจไว้ให้แล้วนะครับ
อ่าหน้าแดงเชีย
อ่ะ นี่นะฮะก็เป็นตัวหน้าเกมนะครับเสียงพูดพวกเรา
อ่านี่ก็คือตรงกลางนี้คือหน้าตัวเกมนะที่แจงกำลังถือในตอนนี้ ที่เราเห็นกันตอนนี้นะ
ครับ ครับ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า ทัวร์เย
เข้าโหมดทัวร์อยู่ทางด้านล่างครับโอเค
้ ตรงนี้นะคะ คือตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีแค่สามด่านให้เราเล่นก็คือข้างล่าง
อ่า
ถ้าเราไม่เสีย ถ้าเราไม่ยอมเสียตังค์อะนะ อ่า จะเล่นได้แค่สามด่าน
อ่า
แต่ว่าตอนนี้นะคะ
ครับ
รู้สึกว่าทีมงาน Online Station นี้โคตรเทพ
โคตรโคตร
ปลดล็อกทุกด่านแล้วอะ
โคตรขยันรีบเล่นรีบเล่นยังไม่เก็บเหรียญคือคือ key ของเกมเนี้ยมันคือการเก็บเหรียญเว้ย
ค่ะ
แล้วแล้วเหรียญน่ะเอาไปเอาไปซื้อของใช่ป่ะ
อ่ะ
แต่ตอนนี้อ่ะอ่าให้น้องจับจางลองเล่นก่อน
ขอขอด่านแรกก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมาส์เอาเมาส์หมุนให้ดูก่อนสองสามด่านนี้นะครับคือด่านที่แบบเล่นฟรีใช่ไหมถูกต้องไหมอ่านะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นฮะมันจะเข้าด่านบอสแล้วก็ด่านต่อๆไปที่ขึ้นมาข้างบนทั้งหมดเนี้ยต้องซื้อนะครับต้องยอมจ่ายเงินนะครับ
อ่า ค่ะ เหมือนกับว่าเล่นเล่นฟรีนี่คือ world หนึ่ง
ใช
ข้างล่างเลยนะคะ
่ครับผมโอเคฮะ
โอเค
อ่ะ
มาเดี๋ยวเราลุยกันดีกว่า
เข้ามาเลยฮะ
ขออนุญาตเล่นด่านแรกก่อนดีกว่าเนาะ
เออเอาเลยฮะ
ได้ดูแบบน่ารักสดใสอะไรงี้ เพราะว่า
มุงมิงมุงมิง
เออ ให้เล่นให้เล่นเลยก็กลัวกลัวจะโดนด่า
มุงมิงมุงมิงกระดิ่งหมาแมวสิ
มา
เออไป
เอ้า อันนี้ไม่เป็นตัวเห็ดอะทำไมไม่ใช่มาริโอ
อะไร
อ๋อ พี่อาร์ตเปลี่ยนตัวละครใช่ไหมต้องเปลี่ยนตัวละคร
อ่าอ่าจริงๆมันต้องเป็นมาริโอเปลี่ยนเป็นมาริโอให้น้องดูหน่อยได้ไหมรู้สึกไม่ค่อยคุ้นเคยเลยเทพเหลือเกินอ่าแล้วตัวนี้มีมีข้อความดีข้อดียังไงวะ
อ้า อ่า
ไม่รู้
อ้าวเวรกรรมอ๋อก็คือเล่นปกติ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่า
โอ้ยจับจังเพลินนะเนี่ย
ไม่ได้นะ
ดูดิ มันโดดมันโดดกลับหลังได้ด้วยอะ
แก ได้ไงอันนี้แล้วแต่
เอ้ยเอ้ยอืมอืม
คือช่วงแรกๆอ่ะมันแทบจะไม่ค่อยโดนศัตรูโจมตีเท่าไหร่นะครับผมเออนะครับอ่าโดดแล้วลงมาปึ๊บน่าอย่างนั้นจริงๆไม่ต้องกระโดดก็ได้นะเมื่อกี้
อืมอ่า
กระโดดกดแช่กดแช่จะโดดสูงใช่ไหม
ใช่
โอเค นะครับผม
อุ้ย
อ่าอ้าวแต่อย่างเงี้ยโดนนะฮะแล้วก็กลับไปกดกดกดลงลงมาเออโอเค เวลาเราเอ่อเวลาเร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 าพูดง่ายก็คือถ้าเราถ้าเราตายหรือเราโดนไอ้โจมตีนะฮะเรียบร้อยนั้นเนี่ยจะกลายเป็นฟองนะย้อนกลับไปด้านหลังเพื่อให้ไปแก้ใหม่นะครับแล้วกลับมาเล่นใหม่นั่นเองอย่างนี้อ่าเรียบร้อยอ่า
เออ โอ้โหคูณหก โดดไม่ถึงอ่ะ
ตัวเหรียญสีม่วงนะฮะด้านบนตรงนี้ก็คือเหรียญที่ต้องเก็บให้เคลียร์ถ้าเกิดเก็บครบหมดห้า
อ่ะ
ห้า ห้าดวงไอ้ห้าเหรียญอ่าผมก็จะอัปเกรดเข้าไปนะครับว่างั้นอ่าโอเค
อันนี้เป็นด่านด่านแรกเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเห็ดด้วยนี่
อ้าวแล้วไม่รับละหอยอ่าไปเถอะ อ้าวนอยังจะโดดกลับได้อีกนะฮะ
โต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  เอเอเอ
สวยโดดไปอีกอ้าว โอเคโอเคอย่างนั้นชิ่งอย่างนั้นสวยสวยไปต่อได้นะไม่มันมันมันไปต่อแล้ววนวน
โอ้ยไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่เห็นแล้วแต่มันโดดไม่ถึงไง
เออโอเคนะครับ อ่า มาริโอใน
เออ
iOS ใช่ไหมครับใช่แล้วครับถูกต้องเลยครับผมดีครับเซนามอนสวัสดีครับโอ้โหเรียกชื่อเก่าเลยนะครับเซนามอน
อืม
ตายแล้วแหมนี่ก็โอ้ขอบคุณมากๆครับแฟนคลับกลับมาดูด้วยกันนะครับ รักรัก love love นะครับ
อืมดูดิ
อะไร
มันโดนไง
เอ้ากระจอกไงแก
มันมีตัวอะไรที่แบบว่าโดดสูงไหม
ฮะน่าจะหลุยมั้งต้องลองดูก่อนเพราะจริงๆนะตามตามตามเนื้อเรื่องที่เขาวางไว้เนี่ยหลุยจะโดดไกลกว่ามาริโอนะครับ
อ๋อ
โดดได้สูงกว่ามากกว่า เออเออเอออ้าวแล้วสไลด์ไปเลยไม่ยอมขึ้นไปเก็บเหรียญด้วย
อ้าว มัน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 วิ่งเร็วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเอาเอานี่ออกก่อนเอา cursor ออกก่อนอ่าเล่นไปเล่นไป
อุ้ยนี่ไปไม่ได้พี่เดี๋ยวมันโดน
ภาพสวยมากนะครับผมชอบผมชอบภาพมากเลยนะฮะ จริงๆผมใช้ Android อยู่นี่ผมจะมาเปลี่ยนมาใช้ iOS ก็เพราะเกมนี้นะครับมองตรง นะครับผมแต่ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะฮะเพราะตัวเกมเองก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะฮะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นเล่นจบหมดแล้วนี่จะน่าเบื่อแค่ไหนเนาะ
เอ้ยนี่ไงกลับมาโลกแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เรามุดท่ออยู่
อ่า นะครับ
โอ้โห
แล้วแล้วเดินมาตรงๆนี้โท่งๆแล้วเอาไปสามเหรียญพอไปบ้า
มันยากนะเว้ยพี่โอพี่โอลองเล่นไหม
เล่นแล้วพี่เล่นแล้วพี่โอเคพี่ไม่มีปัญหาเลย
ยากไหมมันยากปะ
ไม่มันก็มันมันยากยากมายากแหละเพราะเราไม่ได้ control เองกับมือไงแต่เราต้องเราต้องวางแผนไง
มันไม่ชินไงปกติตอนที่เราเล่นเมื่อก่อนเราเล่นเราจะแบบอ่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
อืม ใช่แต่ผมชอบนะคือมันก็ทำให้เราเล่นสามารถเล่นได้ในมือเดียวไงก็คือเราจะจะโหนรถเมล์อยู่หรือทำอะไรอยู่เราก็เล่นมือเดียวโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะไป
อืม อยากอยากลองด่านแบบใหม่ๆอ่ะเอาด่าน
อ่าลองดูลองดูจริงๆด่านบอสสนุก
เอาด่านลองด่านด่านผี
ด่านบอสสนุกแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูก่อนก็ได้
ไม่เอาเอาเวอร์สองคือด่านหลังๆมันต้องยากแน่เลยอ่ะ
เออ ยากยาก monster ด่านด่านหลังๆเนี่ยมันจะกระโดดหลบไม่ได้ด้วยมันหลบเองให้เราไม่ได้ด้วย
อุ้ย แล้วผีผี ผีนี่คืออะไรอ่ะ
อ่าผีก็คือผีไงหอย
เอ้า
เออถามอะไรแปลกๆวะกูงง อ่าไปครับ
มันมีเวลาข้างบน
ไม่ได้บังคับยากครับแต่โคตรยากอ้าว
เอ้า อุ้ยผีมันมามันจะ
ไม่ พยายามหนีสิก็พยายามหนีสิกระโดดดิเออน่ะวนไปขึ้นต่อ
กินหัวแนงแล้ว ดูมันขึ้นไม่ได้พี่ออส
ไม่กระโดดแช่เขาให้กดแช่
มันจะกินหัวแนงแล้วไปดิไปดิอืม
เขาให้กดแช่
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจแล้ว ม
เออก็แค่นี้ ยากตรงไหน
ไปไหนวะ โอ้โห ลงมาข้างล่างอีกมึงอะไรเนี่ย
<laughs>
ปล่อยกูไปเถอะ
เร็วๆดีๆเร็ว เร็ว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 ระวังระวังผีไล่ระวังผีไล่เออ
อืม ต้องเข้าประตูใช่ไหมเนี่ยอ่ะ
ใช่ใช่กระโดดประตูบอลเออเข้าเลย อ้าว
โอ้ยอะไรวะ
มันเป็นประตูปลอม
<laughs> ดีฮะดีครับสวัสดีครับ
มันประตูปลอมพี่
ลง Play Store ยังครับยังเลยครับยังไม่มีข่าวด้วยนะครับว่าว่า Android จะได้เล่นเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ลง iOS ใช่ครับ
คือเราต้องเก็บเหรียญให้หมดเหรอ
ใช่เอาไม่ไม่ไม่ต้องหมดเข้าประตูเนี้ยประตูเขียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าเลยจบแล้วเนี่ย เออเพราะมันจะเป็นแบบเหมือนประตูหลอกเราอะ
อ๋อ
เออเป็นทางวงกตอะเออ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
คล้ายๆ Rayman เปล่าครับ Rayman ตัวไหนวะ Rayman Origins เหรอ
จมูกโต
Rayman Origins เหรอครับผมว่าไม่น่าไม่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าคล้ายนะครับ
เลแมนน่าจะเป็น
อ๋อไม่ไม่ Rayman ผมรู้จักพี่แต่ว่าผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่า Rayman ภาคไหนมากกว่าต้องใช้คำนี้
เดี๋ยวคือระบบมันเยอะมากจนแบบ
กดกระโดดตรงตรงลูกศรสิลูกเอ้ยเขาสอนลูกอยู่เลยลูกกดกันเออนั่นแหละลูกเอ้ย
<laughs>
ไม่คือบางอย่างคือมันไม่ใช่ว่ามันยากหรอกลูกเอ้ย ลูกโง่ลูก เข้าใจไหมลูก
มันแน่ดูดิยิ่งกูจะเก็บเหรียญนี้มึงอะไรเนี่ย
โอ้ยดู ตายแล้วดูโอ้ยกว่าจะเล่นได้นะครับผม
คือเป็นไลฟ์สดที่กลายเป็นการบ่งบอกสติปัญญาอย่าง
ครับผมบอกบอกเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะครับผมเนี่ยฉากสวยมากเลยนะฉากมันโอเคเลยแหละมันดึงดึง
มันบังคับยากน้องเขาก็
feel ของไอ ตัวมาริโอมาหมดเลยนะค่อนข้างโอเค
จ้าจ้า
โอ้ยผมจะจาม
Course clear มันนี่ไงบอสทำไงอ่ะ
นี่ฮะมาแล้วฮะ
ฆ่ามาไงเจอค่ะ
คุปะนั่นเองครับ <laughs> อื้อฮ่า
ให้ให้ถ่าย
เออ ไม่เหมือนพี่โอ๊ตเลยวะ
ฮ่า อ่ะแล้วเราจะฆ่ายังไง
โอ้โหโอ้โห เอ้า
อ้าวยอมชนเลยงั้นก็ไปสิเออแค่นั้นเลยจบ
จบแล้วเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าปุ๊บแน่ๆกลายเป็นตัวคูริโบนะครับผมก็พูดง่ายๆก็คือตามสูตรของมาริโอเดิมก็คือว่าพวกนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นคุปะปลอมนะครับอ่าประมาณนั้นนั่นเองนะครับ
ทำไมต้องไม่ทิ้งขว้าง
เออนั่นน่ะสิกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่อาร์ซาโตชิเล่นเกมมาริโอนะคะ
ครับ
เอ้ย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 
เทียม
อ่าคุ้มไหมครับสามร้อยบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้พี่เขาเล่นหน่อยนะนี่พี่เขาก็เล่นมึงเล่น
อ่ะ
เอ้าทำไมตายอ่ะขี้
ด่านบอสด่านไหนเนี่ย
หกขีดสาม
กากอ่ะ ดูดิ
เฮ้ยหกขีดสามเลยเหรอโอ้ยดูก่อนครับดูก่อนหกขีดสามครับจะได้เห็นตัว
อืม
ด่านเรือด่านเรือ
บอส อันนี้ย้ำก่อนครับว่า spoil นะครับผม
spoil หนักมาก
spoil หนักมากครับเพราะบอสด่านด่านหกขีดสามเลยทีเดียวนะครับแต่ด่านน่าสนุกมากครับเพราะเป็นเป็นเรือบินถ้าเกิดใครที่ชอบเล่น
อ่ะ
ใครที่ชอบเล่นไว้ถ้าใครที่ชอบเล่นเอ่อซูเปอร์มาริโอบอสสาม
เอ้ ย
อ่า
อ่าก็คงจะชอบดีจะคุ้นดีนะครับ
คุ้น
มันยากนะเนี่ยหลังๆอ่ะ ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ถ้าถ้าถ้าเล่นจบก็คุ้มอ่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนวิกเตอร์นะ
เอ้ย
ไม่เหมือนวิกเตอร์วิกเตอร์เกมอะไรวะ
ตายเลยอ่ะ
มิกเตอร์เกมอะไรอ่ะ
เออเกมอะไรครับช่วยขยายความให้นิดนึงนะครับอ่ะ
ผมไม่รู้จัก ผมพาไปสู้กับคนอื่น
อ๋อเดี๋ยวพาไปสู้คนอื่นแต่ถามถามถามก่อน
อ๋อนี่มันไปสู้คนอื่นด้วยเหรอ
ครับ
น้องตอบคำถามว่ารู้สึกยังไงกับสามร้อยสามร้อยกว่าบาทที่เสียไป
ผมคุ้มนะผมรู้สึกคุ้มผมโอเค
เออ
โอเคมากด้วยความที่ว่า
เป็นติ่งด้วย
อ่ะโอเคมันอาจจะแบบผมไม่ได้เป็นติ่งมาริโอเลย
อืม อืม
อ่าเราเสียสามร้อยเหมือนเราซื้อเกมมาเล่นหก
อืม
world world ละสี่ด่านถูกป่ะ
อืม อืม
แล้วก็มี challenge นี้ให้ทำมีตัวละครอื่นให้วิ่ง
อืม อืม
ถ้าเทียบกับเกมสมัยนี้แล้วก็โอเคสามร้อยยอมรับได้ครับ
อืม ครับ เรามาเล่นในส่วนของอะไรนะอะไรท็อตแรลลี่ป่ะ
ใช่แล้วลี่โทสแล้วลี่
อ่าทอสแรลลี่นะครับผมก็จะเป็น
โทเลรี่
ก็จะเป็นการเอาตัวอ่าตัวโทสเนี่ยที่เป็นแบบเหมือนกับเอ่อ
คนงานละกัน
คนงานของเราเนี่ยมามาประมูลกันเอ้ยมามาต่อสู้กันมาแบบ
อ่า จริง
เขาเรียก
ถ้าถ้าถ้าเรียกถ้าเอาพื้นเพมเลยนะคือเรื่องแรกเดิมทีอะ
เออ
เมืองแม่งโดนพัง
อ่า
โดนพังเสร็จปุ๊บคนหาย
อ่า
เราต้องไปช่วยจากในด่านกลับมา
อ่า
อ่า
และทีนี้มันเหมือนมีแบบเจ้านายสองคน
อ๋อโอเค
แข่งกันช่วย
โอเค
และทีนี้ไอ้อีกฝั่งถ้าอีกฝั่งเก่งกว่าไอ้ลูกน้องไอ้ฝั่งที่ห่วยกว่าก็จะเทมาหา
ครับ ก็จะมา เรา อ๋อเข้าใจแต่เราจะสู้กับตัวที่เป็นอ่าบอทของคนที่เราจะสู้ด้วย
อ่าประมาณนั้น ใช่ครับ
อ่า นะครับผม เพราะเขาจะมีการเหมือนกับเป็นการ save ไอตัวอวตารที่เราเล่นไว้ ว่า
ค่ะ
อืม
ด่านโน่นนี่นี่นั่นเนี่ยเขาเล่นยังไง
ประมาณนั้น
นะครับอ่า โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งเล่นเก่งเท่าไหร่
อืม
ตัวอ่าบอทของเราก็จะเก่งด้วย
นี่ไง
ใช่
นะครับ นี่ครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เราจะเห็นได้ครับว่าจะมีเงาเงานะฮะวิ่งตามอยู่นะครับ ก็คือเงาเงาของฝั่งนู้น
ต้อง
ซึ่งแหมไอซาโตชิก็ดันเลือก
ทำไม
ดันเลือกไอ้นี่เหมือนกันไงมันเลยยิ่งดูยากใหญ่
เจ้าหญิงพีช
เออนะครับโอ้
เจ้าหญิงพีชมันเก่งอันนี้มันมันมันเอาถกกระโปรงอย่างนี้ได้นะ
อ๋ออันนี้ อันนี้มันมาจากภาคสอง มันมาจากภาคสอง
เหรอ
เออ ลอยลอยได้แบบนี้มันมาจากภาคสองครับ จริงๆภาคสองคือภาค ยู เอส นั่นเองนะครับ
ลอยลอย
โอ้ยได้ดาวด้วย
ได้ดาว
ได้ดาวด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
เฮ้ยมันจะแซงแล้วมันจะแซงแล้วมันจะ
เอ้ยระวังระวังระวัง
เออโดน
แซงแล้ว
เอ้ยแล้วปีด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 ไป
แซงอ่ะ เออ
อันนี้เขาวัดจากอะไรอ่ะ ถ้าเกิดจะเข้าเข้าก่อนเข้าหลังเขาวัดจากอะไรอ่ะ
ฮะ วัดจากเหรียญที่เก็บได้ศัตรูที่ช่วยได้ไอ้ที่ฆ่าได้แล้วก็
อ่า อ่า
ไปไปไกลน่าจะเกี่ยวแค่ได้เหรียญเยอะมั้ง
อ๋อ โอเคครับ อ่า ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ interface design มีความเป็น Nintendo สูงมาก ใช่แล้วครับ สวยงามและน่ารักมากด้วยนะครับ
อุ้ย
เออ ผมชอบเกมญี่ปุ่นก็เพราะเหตุผลนี้แหละ เอาจริงๆนะครับผม โอเคฮะ ตอนนี้เล่นมาแล้วฮะ
เฮ้ยเข้าไปที่ฝั่ง
เออเออ
เฮ้ยนำอยู่นำอยู่นำอยู่
เฮ้ยมันขี้โกงอ่ะดูดิ
ไม่ไม่นำอยู่แต่ว่าบางทีก็ต้องดูเรื่องเรื่องเหรียญกับเรื่องของด้วยป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ บางทีบางทีเราอาจจะเสียเปรียบเขาเรื่องของได้ อันนี้เราต้องมาต้องต้องเช็คกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
เราจะแข่งไปจนหมดเลย
ครับผม
ก็ลุ้นอ่ะ
ต้อง
จุ๊บ
เออสิงคโปร์เร็ว
มาดูครับปึ๊บ
อ่าหมดแล้วนะ
สิงคโปร์เร็วเย
เรียบร้อยนะครับ
้
อ่า
ผมช่วยมาได้ห้าคนเองอ่ะ
ไหนมาดูซิว่า
เนี่ยมันจะมี
ว่าทางเขาเนี่ยฮะ แล้วเขาจะคิดสกอร์รวมเป็นอย่างนี้นะครับ
เชอรี่
อ่า
ปึ๊บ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 ปั๊บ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 มา
คืออะไรพี่โดน
หมุนหมุน
ฮะปึ๊บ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 ปั๊บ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 เขามีการแสดงผลไง
ตีลังกาด้วย
เออ
แสดงผลว่าเราเป็นไงบ้างนะฮะ
โดดอ่าเก็บเหรียญคอมบูได้เท่าไหร่
โอ้รู้สึกว่าฝั่ง ฝั่งคู่แข่งนี่จะไปได้ไกลกว่าหน่อยนึงฮะ โอ้ยพี่ซาโตชิเหมือนจะตีมาฮะ
วิคนเขาเยอะกว่าเปล่า
หรือเปล่า
หรือเปล่าเนี่ยนะเพราะถ้าคนจะมีผลโหวต
ได้เป็นสองร้อยหกสิบแปดแล้วฝั่งบนเราเป็น
เนี่ยอย่างเงี้ย
ห้าสิบสองแพ้ไปนิดหนึ่งฮะ
ใช่แล้วแล้วคนฝั่งบนก็จะ
จะจะ
จะเทลงมาใช่ไหมเออ
จะเออ
โอ
โดนขโมยค้น คือภาคเนี้ยเราจะมีเมืองให้เราสร้างด้วย
อืม
ครับ ซึ่งเราจะปลดล็อกของสร้างอ่ะ ขึ้นอยู่กับคนงาน
อ่า
ซึ่งคนงานคนงานมีหลายสีอะอย่างสมมติ
ค่ะ
ผมอยากเล่นหลุยใช่ป่ะ ผมต้องสร้างบ้านหลุย
อ่า
ทีเนี้ยบ้านหลุยมันบอกว่าต้องมีคนงานสีเขียวร้อยห้าสิบคน
โอ้ย
สีม่วงร้อยห้าสิบคน
โอ้ยแล้วเมื่อกี้โดนขโมยไปหมดแล้ว
โอ้ ย
ใช่
อืม
ซึ่งมันนับแค่ max max จากที่เคยมีนะ
ไม่เหลืออะไรเลย
อ่า
อ่า คือถ้ามีถึงร้อยห้าสิบแล้วเสียไป
อ๋ อ
โอเค ถือว่าผ่าน
ครับเล่นเล่น Super Mario Run ยัง
ยังเลยครับพี่ยังไม่เคยเล่นเลย
เอ้ยเล่นดีเล่นดีสนุกสนุกเนี่ยเนี่ยเออใช่
อย่าเลยสงสารพี่โซ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่โซโชว์โง่เหมือนแจง
อ๋อ ไม่คือเกมคือเกมนี้เนี่ยไม่คือเกมนี้ออกนานยังครับ
<laughs> เอาว่ะเอาว่ะ
เพิ่งออกเลยครับเพิ่งออก
อุ้ย
เมื่อวานโอ้ย
เมื่อคืน
อ๋อ
โหพี่อาร์ต
ผม
ผ่อนค่อยคุปะหน่อยไง
ผมไม่ผมไม่เคยรู้จักเกมนี้มาก่อน
จริงเหรอครับโตมาที่จะเจอเกมอะไรครับ
โตมาก็แบบ แบบเล่นแบบอ่าแบบเกมออนไลน์เลยอะครับ
โอ้โห
พี่โซนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่โตมาพร้อมกับรุ่นมาริโอ
อุ้ย
<laughs> อันนี้ก็ไปย้
เออแต่ ออนไลน์
เออแจงไม่รู้จักเลยอ่ะถ้าถ้าถ้าไม่ทำงานนี่คือไม่รู้จักเลยนะ
นี่นี่ ต้องเหยียบระเบิดใส่
ำเออ
แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วอ่ะ
ใช่
หืม
อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วอ่ะ
เออ
ตัวไหน
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวไหน
อ้าวพี่อาร์ไม่ได้แข่งอะไร
ป่าป่าไม่อันนี้อันนี้โหมดบอส
เปล่าอันนี้สู้บอสใหญ่
อ๋อ
สู้บอสใหญ่
อย่างนี้นี่เอง
ต้องเหยียบระเบิดต้องเหยียบระเบิดแล้วก็เก็บเห็ดด้วย
อ่า ต้อง
ใช่
แล้วหลบไอ้ไฟนี้ด้วย
เออ
ก็น้องๆนะครับสอบเสร็จแล้วก็อยากหาเกมเล่นก็เนี่ยฮะมาริโอลองดูนะสำหรับน้องๆคนไหนที่มี
ครับ
iOS นะครับใช้ iPhone ก็
เอ้ย
นี่
เกม
เออเออเออสวยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เอ่อน่าสนใจเลยทีเดียว ก็ได้ใช้
โอ้โหชอบจังเลยประโยคนี้
แต่คนชราอย่างพี่โอ๊ตเล่นนี่จะดีกว่า
เดี๋ยวทุยทุย
ถ้าคนแก่เล่นก็จะคนที่อายุเยอะเล่นเนี่ยเขาก็จะเล่นจบเร็วหน่อยเพราะประสบการณ์
<laughs>
ชุย
ประสบการณ์
ไออาร์ตเนี่ยมึงโดนด่าแล้วล่ะ
เออ
มีหน้าหลังเล่นเก่งจังเลยพี่อาร์ตงั้นก็แสดงว่าแจงไม่ผิดใช่ป่ะที่แจงเล่นแบบเล่นไม่ได้เล่นไม่เก่งอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
ไม่ไม่นะอันนั้นเป็นธรรมชาติ
มันธรรมดาพี่
เออ
เป็นธรรมชาติ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่อันนั้นอัน
ของ
เว้ย
นั้นคือระอันนั้นคือระดับปัญญาและสมองมึงได้เท่านั้น
คนนูบนูบ
ไม่เกี่ยวเว้ยพี่
จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่มันเรื่องจริงมันเรื่องจริงเว้ย
ลอง
เออ นี่
ไม่อ่ะลองให้น้องเจียงมาเล่นปะล่ะ
เรียบร้อยนะครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้เออมันเป็นชนชนอย่างนี้แค่นั้นเอง
ว้าว ยากฮะก็ฝึกทักษะนะฮะใครมีทักษะน้อย
ครับ
ใช่
ทักษะมากก็ลองไปฝึกดู
<laughs> นี่ไงลองไหมโซ
เออ
อย่าเลยไม่อยากชมกากอายเด็ก
โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับโอ้โหนี่ spoil ฉากบอสให้ดูด้วยนะครับสุดท้ายก็คือบอสยังเป็นคุปะ
ครับ ใช่ อ่า
อ่าถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษมันชื่อว่าอะไรนะบราวเซอร์นะครับผม
เบราว์เซอร์
ผมไม่เคยเห็นมาริโอเกมมาริโอชัดขนาดนี้เลยนะเนี่ย
อ่า เออมันน่ารักนะมันน่ารักก็
อันนี้ได้น่ารัก
ใช่เอชดี
ภาพภาพมันได้มันมันเออ
ได้ได้เอชดีเลย
แล้วแล้วพีชจะบอกไปปราสาทต่อไปป่ะ อันนี้กลายเป็นเห็ด
อ่า
นี่จุ๊บแล้วเห็นหน้าจุ๊บหัว
อ่าเรียบร้อยยาฮู
จุ๊บแล้วอ่า แล้วมาริโอก็โชริวเคนใส่เจ้าหญิง
ใช่ครับผม คางแตกกันไปทุย
อ่า
นะครับไปแล้วพวกเราอ่ะ
โอเค ไว้
ผมจะ
ปล่อย
พบกันใหม่ในครั้งหน้า
ไปเก็บเหรียญต่อ
ปล่อย
นะคะ
ไอ้นี่ชอบ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีครับดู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 เจไดดูเจไดเจไดเลยเจไดชอบเหลือเกินเจได
เอ้ยเอ้ยนี่อะไร
เอ๊
เอ
ชอบเหลือเกิน